สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมนะ ก็ อาทิตย์นี้มีสาม อี พี นะครับ อี พี ที่หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับกราฟ ซี วี โอ แล้วก็ พี ที ที เนาะ แล้วก็ อี พี ที่เจ็ดร้อยนะครับผมก็จะมี ฮาน่า เค ซี อี แล้วก็ Delta นะครับผม แล้วก็ อี พี ที่เรากำลังจะคุยกันนะครับผมก็คือ อี พี ที่เจ็ดร้อยหนึ่งนะครับมี ea Mono JAS bts แล้วก็ aav นะครับ ต้องบอกว่า อี พี ที่เจ็ดร้อยนี่เดือดนะฮะ อ่าอย่าพลาดเลยนะครับด้วยประการทั้งปวงนะครับ Delta กลับมาอัปเดตต่อแล้วนะฮะ อ่าเรามาเริ่มกันที่ ea นะครับผมสำหรับ อี พี ที่เจ็ดร้อยหนึ่งนะครับผม อี พี สุดท้ายนะครับของอาทิตย์นี้ อ่ะ ea นะครับ ea เนี่ยหลังจากที่เราได้ take profit ไปนะฮะ หลังจากที่เราได้ take profit ไปนะครับผม ก็ RSI ของเขาเนี่ยลอยขึ้นมาโซน Overbought นะครับแล้วผมก็บอกว่า ถ้าทรงนี้ take profit ไปก่อนแล้วกันคือ target ของเราจริงๆเนี่ยอยู่แถวอ่า สี่บาทสี่ตังค์นะครับผมแต่ว่า เราไม่รอเนาะเพราะว่า RSI เนี่ยมันลอยขึ้นมาแถวๆ แปดสิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือไม่ใช่ Overbought ธรรมดาแล้วมันเป็น super Overbought นะครับผมมันต้องถอยก่อนเนาะ <laughs> นะครับแล้วก็จริงอย่างที่ผม สังหรณ์ใจไว้เลยนะฮะก็เขาก็ซับแรงขายไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ จากแถวๆสามบาทแปดสิบสี่ตอนนี้เลยที่สามบาทสิบแปดตังค์แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นทรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นทรงนี้เขาก็น่าจะต้องซับแรงขายเรื่อยๆนะครับผม มีโอกาสนะครับลงมาแถวๆสามบาทเนาะ อ่า ก็คือราคาที่เขาอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมาติดตรงนี้นะครับเคยเป็นแนวรับเดิมตรงนี้หนึ่งครั้ง เนี่ยแล้วก็โซนนี้นะครับ สองครั้ง นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงคลื่น D ของ Symmetrical Triangle เนี่ย A B C D เนี่ย ยอดคลื่น D ตรงนี้เนี่ยครั้ง อีกครั้งหนึ่ง นะครับมาติดแล้วก็ยังยืนได้อยู่ แต่ผมว่ามันมีโอกาสเห็นแหละแถวๆสามบาท เพราะว่าอะไรทิศทางของ RSI เนี่ยเขามาจากโซน Overbought นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย มันต้องลอยมาใกล้ๆแถวโซน Oversold สักหน่อยนะถ้าสมมติว่ามันจับสัญญาณ bullish Divergence ได้แบบเนี้ยนะครับ แล้วเราค่อยหาจังหวะเข้ามาอีกทีหนึ่งสำหรับ ea ก็ wait and see ต่อนะฮะ ยังคงต้อง wait and see นะครับผม อืม อ่ะ รอจังหวะนะครับ ใจเย็นๆนะฮะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ ไม่ได้เปรียบเราไม่เข้านะ เพราะถ้าเกิดเข้าแล้วไม่ได้เปรียบเนี่ยมัน มันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียหน้าตักได้นะครับผม อ่ะ ตัวต่อไปนะครับผม mono mono นี่เพิ่มเข้ามานะฮะ mono อ่า ถอยกราฟออกมา ก็คือผมตีเส้น trend line สีดำตรงนี้เห็นไหม ตีอัดขึ้นไปนะฮะ อันนี้ low ต่ำสุด แล้วเขาก็ยก low นะครับ แล้วก็ยก low ขึ้นมา แต่ไม่ได้ยก high นะครับ feel นี้ทรงนี้เนี่ย มันคล้ายๆกับกำลังจะทำ symmetrical triangle เอาเดี๋ยวนะ เนี่ยนะครับ อืม นะ คล้ายๆกับเขากำลังจะทำ symmetrical triangle ราคาเนี่ยมันก็จะบีบอัดเข้าแบบนี้ ฟึบ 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 แล้วก็รอให้เขาเลือกทางนะครับ อ่า เห็นภาพนะ แต่ถึงกระนั้นนะครับผม เราก็ทำการเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ คือเราเข้า mono เนี่ยเข้าแถวหนึ่งบาทสามสิบเก้าตังค์มีแบบพุ่งขึ้นมาแหละกำไรบางๆแล้วแหละนะครับผม แต่นั่นไม่ใช่ target ของเรานะครับ ก็คือเราจะแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกเนี่ยแถวๆบาทหกสิบตังค์เนาะแล้วก็มา take profit อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถวๆสองบาท นี่คือ target ของเรานะครับ high เดิมเนี่ยที่เขาเคยขึ้นมานะครับทำไมผมถึงตัดสินใจเข้านะครับผม ที่ผมตัดสินใจเข้าก็เพราะว่า RSI อ่ะเดี๋ยวนะ RSI ของ mono เนี่ยนะครับผม ลงมาโซน Overbought นะครับเนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ คือผมมองว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องมีเด้งขึ้นมาบ้าง แล้วแถวๆบาทหกสิบตังค์เนี่ย มันเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยไง เด้งขึ้นมาชนสักหน่อย เด้งขึ้นมาวัดสักหน่อย ผมว่าน่าจะมีนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปเลย แล้วตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาจริงๆนะฮะ แต่ก็ โดนเทกลับหมดเลยนะครับ ภายในอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะฮะ อืมสำหรับ mono ไม่เป็นไรยังอยู่ในเกมฮะ ก็คือ เราวัดใจไปเลยนะฮะ ขาดทุนอยู่ที่ บาทยี่สิบเก้าตังค์เนี่ย ขาดทุนอยู่แถว หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอมขาดทุนถ้าสมมุติว่าเขาหลุด อ่า บาทยี่สิบแปดบาท บาทยี่สิบเก้าเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาก็จะหลุดเส้น trend line ที่ตีอัดขึ้นไป อันเนี้ยขาลงชัดๆและ mono นะ ก็เป็นตัวการันตีเลยนะครับ เราก็จะกำจัดไอจำกัด ขอบเขตในการขาดทุนอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ถ้าสมมติไปถูกทางเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ เราก็น่าจะทำกำไรได้อยู่ที่ สิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้า sentiment ไม่ดีจริงๆเนี่ยอาจจะ take profit หมดเลยก็ได้นะครับ แต่สมมติว่า sentiment มันดีนะครับ ยืนอยู่บนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ตรงเนี้ย เราแบ่งออกแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทรงมันยังดีอยู่ แล้วก็ run ต่อนะฮะ รอไป take profit แถวๆสองบาทสำหรับ mono นะ อ่า ประมาณนี้ นะครับ อ่า JAS นะครับผม อ่า นะครับ อาทิตย์นี้ก็ดูดีขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ซูมเข้ามาใกล้ๆ JAS เนี่ยมันมองได้หลาย pattern มากเนี่ย double bottom ก็มองได้นะครับผม นะ มาจบแบบ descending triangle เนี่ยก็มองได้อยู่นะฮะ หรืออาจจะมองเป็น cup and handle เนี่ย อันนี้ cup นะ อันนี้ handle อันนี้คือหูจับ ก็ได้นะครับ นะ แต่หูจับของเขาเนี่ยกว้างออกมาเยอะสักหน่อยนะครับตอนนี้ อ่า อ่ะ ซูมเข้ามานะครับ ซูมเข้ามา คือเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า เดี๋ยวลบออกก่อน เขาเนี่ยกลับขึ้นมายืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เส้น เอ่อ เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย support เขาอยู่ แล้วเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยลอยอยู่แถวๆหนึ่งบาทหกสิบแปดตังค์นะครับ ผมมองว่า มีโอกาสขึ้นไปวัดนะครับผม ตรงนี้ RSI เนี่ยจับสัญญาณ bullish Divergence ได้นะครับผม RSI ตอนนี้เขาลอยอยู่แถวๆ ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ เอาล่ะนะครับผม RSI โซนนี้บริเวณนี้เนี่ยมีพื้นที่นะครับผม ให้เขาวิ่งขึ้นไป ถึงโซน Overbought ได้ ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ อ่า ก็แผนของเรานะครับคือเราเข้าเนี่ย บาทห้าสิบเนี่ย เข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เข้าออเดอร์เรียบร้อยแล้วจุดตัดขาดทุนของเราอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบเจ็ดนะครับ เราจะ take profit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคาหนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดตังค์นะครับ แล้วจะ take profit อีกที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทสิบแปดตังค์นะครับ สัญญาณตรงนี้เนี่ยดีแล้วนะครับผมคือมันดีตั้งแต่วันที่ วันที่ยี่สิบสี่กันยาแล้วเนี่ยผมทำไว้อันนี้คือ bullish engulfing นะครับผมจังหวะที่ราคามันไหลลงมาเนี่ย นะครับแล้วเกิดแท่งแดงเนาะและแท่งถัดมาเนี่ยมันเป็นแท่งเขียวกลืนทั้งขอบล่างและขอบบนนะครับ
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียนอ่ะหนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบอ่าการหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูในอ่า time frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
แท่งถัดมานี่โดจิสองอันอีกนะครับผม แล้วก็ทิ้งหลอกลงมาอีก <laughs> แล้วกลับขึ้นไปโอ้โหโหดร้ายมากนะฮะ JAS นะครับผม แต่ก็นั่นแหละฮะ อาทิตย์นี้ sentiment เนี่ย เป็นบวกกลับมาแล้วนะครับสำหรับ JAS ลุ้นต่อฮะโอ้โห เอา เอานะ ได้ฮึดนะฮะ ลุ้นทำกำไร JAS ต่อนะครับผมอ่าตัวต่อไปตัวต่อไป bts นะครับ bts bts เดี๋ยวนะ คือไม้แรกเนี่ย เราเจอไปแล้ว สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะติดลบติดลบติดลบไป มันโดนกันได้มันโดนกันได้ของแบบเนี้ย <laughs> โดนกันได้นะฮะ อ่าไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไร เอ่อ ตรงนี้เป็น X อืม คือผมมองว่า bts เนี่ยนะครับ คือถอยกราฟออกมาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆ ไม่เข้าใจว่าผมนับอะไรของผมอยู่ อ่ะ ก็คือ high เดิมของเขาเนาะ เขาลงมาเนี่ยทำ A เด้งขึ้นไป B B เนี่ย ฟอร์มตัวเป็นอ่า contracting ก็คือสามเหลี่ยมปากปิดนี่แหละนะครับ คลื่น E จบตรงนี้ คลื่น B ใหญ่ ก็ต้องจบตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบคลื่น C ใหญ่นะครับ จบคลื่น C ใหญ่แล้วนะ แล้วนี้เขาเด้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ผมก็นับ X ต่อนะครับ คือผมกำลังจะนับให้เป็น small wave แหละนะครับผม แต่คลื่นตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันจะจบอ่าสองชุดเลย ชุดนี้ต้องเป็นเงื่อนไขของมันนะ ของ small wave เนี่ย ตรงนี้ต้องเป็น correction flat ไม่ correction flat คุณก็ต้องเป็น triangle นะครับ ถ้าสมมุติวันนี้เนี่ย ผมตัด correction flat ออกไป แล้วเข้ามาดูใกล้ๆ ถ้าเขาจะจบเป็น triangle ล่ะ ผมก็เห็น triangle เล็กๆตรงนี้อ่ะ เนี่ยนะ ขอวาดก่อน เนี่ย อืม ถ้านับแบบปลายๆเลยนะ นับแบบมักง่ายเลยนะ ก็ A B C D E เฮ้ยเขารับอยู่นะ เขารับอยู่นะ ไม้สองเนี่ย ผมบอกว่าเออ รองั้นก็รอให้เขากลับขึ้นมาแถวๆสาม สามบาทสี่สิบตังค์เนาะแล้วค่อยเข้า อ่า ไม้สองเนี่ย แต่แต่ทรงนี้เนี่ย ผมว่ามันสวย และอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆดู RSI นะครับ เพื่อนๆดู RSI bullish สองครั้งแล้วนะ หนึ่งครั้งตรงนี้ สองครั้งตรงนี้ แล้วที่ผมเห็นตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับฉลามได้ได้กินเลือดนะครับ นี่คือทรง descending triangle นะครับผม มันเป็น triangle นะฮะ เนี่ย pattern นี้เลยนะครับผม descending triangle เพราะฉะนั้นฮะ ขออนุญาตนะฮะ เข้าไปเลยนะครับผม ขออนุญาตเข้า หลุดนิดหน่อยไม่เป็นไรให้โอกาส อ่า ผมจะมาตัดขาดทุนตรงนี้นะครับ โอ้โห มองซ้ายมือนี่โบเลย อ่ะ ก็คือผมยอมเจ็บอยู่แถวๆ อ่ะเดี๋ยวนะ คือผมยอมเจ็บอยู่แถวๆ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเข้าเลย อ่ะ อันนี้ลบออก นะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมเปิดเลยนะครับผม อ่ะ ผม ผม take profit นะ แล้วราคาเปิดก็คือตรงนี้เลยนะครับ อยู่บริเวณ เนี่ย สามจุดศูนย์สอง นะครับ เออ ตั้งซื้อไว้เลยนะครับ <laughs> อ่ะ อ่ะ แล้วมา ตัดขาดทุน นะครับ ตรงนี้ เอา แถวแถวสอง สองจุดเก้าสอง อืม ก็คือมองซ้ายมือเนี่ยมันโบ มันไม่มีอะไรให้มีนัยยะหรอก ก็คือ ยอมเจ็บได้แค่นี้นะฮะ แค่นั้นแหละ อ่ะ ยอมเจ็บได้แค่นี้ก็คือตัดขาดทุนอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง นะครับ เปิดอยู่ที่ สามจุดศูนย์สอง ก็คือตั้งซื้อไว้เลยนะครับ Take Profit อยู่ที่ สามบาทสี่สิบ ตังค์นะครับ อันนี้คือ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวมาแบ่งเทคอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ที่ สามบาทสามสิบ ตังค์ อ่ะ เดี๋ยวขยับหน่อย มาตรงหัวของคลื่นดีตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สามจุดสองสี่ อ่า อ่ะ เข้าแล้วนะ ไม้สองนะครับผม สำหรับ bts เนาะ ก็เปิดอยู่ที่ สามบาทสอง ตังค์นะครับผม ตัดขาดทุนอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบสอง ตังค์เนาะ ถ้าขาดทุนก็เจออยู่ที่ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเครับได้ นะครับ แล้วเราก็ มีแผน Take Profit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่แถว สามบาทยี่สิบสี่ ตังค์ พื้นที่ทำกำไรอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดซอยที่ สามบาทสี่สิบ ตังค์ Take Profit ไม้ที่สองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม้นี้จะกำไรอยู่ที่ สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาแล้วนะ เข้าแล้วนะ bts เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ Descending Triangle นะครับ สัญญาณแรกจบ Pattern จบคลื่น E แล้วนะครับ ทิศทางเนี่ย ถ้าเป็นทรงนี้เนี่ย จะเป็นอื่นไกลไปไม่ได้นะฮะ คุณต้อง ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็สัญญาณ RSI เนี่ยครับ จับสัญญาณ Bullish Divergence ได้ ราคามาจาก Oversold ชัดเจนนะครับผม มีพื้นที่ให้ไปทำ Overbought อีกมากโขนะครับผม อ่า
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู ดี อี ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ bts นะฮะ วัดใจกันไปเลยอาทิตย์หน้านะครับผมอ่า โอเคนะครับผมตัวต่อไป aav นะฮะ aav aav ถอยกราฟออกมา ก็คือ aav เนี่ยเรามองเป็น Double Bottom นะครับ Bottom ที่หนึ่งดูตรงเมาส์นะเด้งกันไปจุด Support ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อลงมา Bottom ที่สองนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเขาทำ Double Battle ไอ้ Double Bottom นะครับผม จุด Support ที่สองของเขาเนี่ยก็ต้องอยู่บริเวณเดียวกันกับจุด Support ที่หนึ่งนั่นก็คือสามบาทสามสิบตังค์นะครับผม เราเลยทำการเข้าไปเลยนะฮะเนี่ย เปิดไปที่ หนึ่งจุดสองหก ปัจจุบันราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ ขาดทุนบางๆนะฮะ ระหว่างทางนี้ก็มีเด้งขึ้นไป ไกลสุดนี่คือหนึ่งบาทสี่สิบสองเอ่อหนึ่งบาทสี่สิบตังค์สี่สิบเอ็ดตังค์ประมาณนี้นะฮะ แต่นั่นมันไม่ได้ใช่ target ของเรานะครับผม target ของเราก็คือ อ่ะ อย่างน้อยๆเลยนะฮะ ก็ แถวๆสองบาทนะครับ อ่า เราถึงจะเริ่ม take profit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเลยก็ได้เนี่ย อืม take profit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ย้ายมาตรงกลางเลย เอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ผิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม แล้วก็มาตรงที่ เอ่อ สองบาทห้าสิบสองตังค์นะครับ ตรงนี้เราก็จะตัดสินใจ take profit อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แล้วก็มาตรงที่ แถวๆสองบาทเก้าสิบแปดตังค์นะครับผม เราก็ตัดสินใจ take profit ไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม้สุดท้ายอยู่ที่สามบาทสามสิบ ยี่สิบห้า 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 แบ่งออกสี่ไม้ ไปเลยนะฮะ สำหรับ aav นะครับผม อ่า ก่อนหน้านี้ เอ่อ การบินไทยเนาะ ยับ เอ่อ เอ โอ ที ก็โดนเทขายนะครับผม aav ไซด์เวย์ออกข้างอ่ะลองดูฮะ ว่า เขาจะมีโอกาส ไปต่อได้อีกไกลสักขนาดไหนนะครับผม มาดูอย่างโบก ก็มีโบกมองสูงสุดอยู่ที่บาทสามสิบเจ็ดนะครับ เอเวอเรสอยู่ที่บาทแปดตังค์นะครับผมแล้วก็มองต่ำสุดอยู่ที่แปดสิบตังค์เลยนะฮะ อืมถ้าดูตรงนี้เนี่ย นักวิเคราะห์เขาก็ไม่ได้มองว่า aav เนี่ยจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับ แต่จาก pattern ที่เรามองอยู่ตรงนี้นะครับ Double Bottom นะครับ ส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ชี้นำนะ ผมมองว่ามันน่าเสี่ยงนะครับ ถ้าสมมุติขาดทุนเราจะขาดทุนอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถ้าเพื่อนบอกว่าโอ้โหเยอะขนาดนี้เนี่ยรับไม่ไหวหรอกนะครับ เราขยับขึ้นไปได้ นะครับมาตัดขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบตังค์เราก็จะขาดทุนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม นะฮะแต่พื้นที่ทำกำไรเนี่ย ไม่ได้น้อยๆนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเขาขึ้นมาที่สามบาทสามสิบตังค์ คือผมมองเป็น double bottom อ่ะ อืม แต่ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะผมไม่ได้ชี้นำนะอันนี้ผมมาแชร์ไอเดียนะครับ มันก็ควรที่จะ ไปทำจุด support ที่สองบริเวณสามบาทสามสิบตังค์ไง เอาเป็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ อืม แต่เราก็ต้องมี จุดตัดขาดทุนไงถ้ามันผิดทางเราก็จำกัดความเสี่ยงจำกัดความเสียหาย ไว้ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แลกกับพื้นที่ทำกำไร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะ ผมเสี่ยง นะครับ อืม โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ไอเดียที่ผมแชร์นะสำหรับหุ้นห้าตัวนี้นะครับผม ก็สามารถกด Super Thanks นะฮะเข้ามาเลี้ยงกาแฟผมได้ อ่ายี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาทได้หมดเลยนะฮะ อ่า ก็ คิดซะว่าเลี้ยงกาแฟนะฮะ ก็สิ่งที่ผมพูดคุยมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น ห้า ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัส สวัสดี ครับ